สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะช่องยายหน่อยสายฮาคุณต่อแต่สาวงามจังหวัดกาฬสินธุ์เพื่อนๆคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าไม่ได้เจอกันนานยายหน่อยไม่ได้ไลฟ์สดมาสี่ห้าวันแล้ว คิดถึงเพื่อนค่ะ <laughs> การไลฟ์สดคือการเปิดค่าการมองเห็นยืนยันตัวตนกับ เอ ไอ เอาหนาออกกล้องด้วยค่ะเพื่อนๆคือยายหน่อยนี่แหละเอาหนาออกกล้อง <laughs> วันนี้ขอเมาส์ มอยหน่อยคืออยากพูดไม่ได้คุยไม่ได้พูดนานแล้วเพื่อนๆมีแต่มีแต่เวลาทำคลิปทำคลิปทำคลิปไม่มีเวลาเป็นตัวของตัวเองเลย เพื่อนๆแต่แต่เป็นยูทูบเบอร์มานี่เมื่อยหลายให้เบาเนี่ยให้จมเนี่ยเด้อ <laughs> ให้จมนะเพื่อนๆเชื่อป่าวว่าแต่แต่เป็น creator มานี่ แทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย อีหลีเลยค่ะเพื่อนๆดีนะแต่ว่าหนึ่งเขาก็บ่เคยถึงงานบ้านมีงานประจำเนาะมีงานประจำก็ก็ถือว่าเฮ็ดช่องพี่ยูนี่เป็นอาชีพเสริมซะ อ่าดี เฮ็ดเล่นๆหัวไปเด้ เพื่อนๆไม่ได้จริงจังเท่าใดเด้เฮ็ดเล่นๆหัวไปช่องพี่ยู ถือว่าเป็นเป็นอาชีพเสริมคือหนึ่งเขา เขาเรียกว่าอะไรนะ ทำ ทำเพื่อความสนุกสนานเฮ็ดเพื่อความสนุกสนานก็เฮ็ดไป ถ้าถามมาคือแต่ก่อนหน้านั้นนะเพื่อนๆเฮ็ดเพื่อความสนุกสนานเฮ็ดม่วน เฮ็ดเว้านัวหัวม่วนเฮ็ดม่วนไป ก่อนหน้านั้นเด้ <laughs> ตั้งแต่เข้ามาอยู่วงการนี้ใหม่ๆก่อนหน้านั้น สนุกสนาน happy happy <laughs> ลงคลิปโอ้สุดยอดโอ้ดันเจ้าของลงคลิปมาหลายๆคากหลายก่อนหน้านั้น ก่อนที่ยังไม่ผ่าน ก่อนที่ ม่วนค่ะ แต่ในปัจจุบันนี้ม่วนมันก็ม่วนคือเก่าค่ะณปัจจุบันณปัจจุบันนี้ก็สนุกเหมือนเดิมมีความสุข happy happy ในการทำคลิป มีความสุขแต่ อ้าวพี่ดีสวัสดีค่ะพี่ดีสวัสดีค่ะขึ้นไลฟ์บ้างหนึ่งค่ะพี่นีไม่ได้ไลฟ์นานแล้วพี่นีกลับกรุงเทพหรือยังคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่นีพี่นีกลับกรุงเทพหรือยังกลับปทุมหรือยังคะโอ้นนทบุรีพี่นีกลับหรือยังคะ มาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะพี่นีขอบคุณค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องยายหน่อยสายฮา channel นะคะพี่นียินดีต้อนรับนะคะ ยังอยู่ดอนอ๋อเหรอพี่นียังอยู่ดอนยังอยู่ดอนเหรอคะ คือคืออยากเล่าอ๋อพี่นี เป็นยังไงบ้างสบายดีไหม <laughs> ผลประกอบนานแล้วตั้งแต่วันนั้นเลยพี่นีหนูยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย ยังไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลย ก็เลยอยากอยากมาเล่าอยากมาแชร์ประสบประสบการณ์ให้เพื่อนๆกี่เดือนแล้ว อ่าพฤษภามิถุนากรกฎา อยากมาเล่าอยากมาเล่าให้เพื่อนฟังในการทำช่องพี่ยูมันมันดียัง ไง ดีค่ะแม่หน่อยทำมาได้แปดเดือนแล้วค่ะพี่นี พี่นีแม่หน่อยทำมาได้แปดเดือนแล้วนี่เข้าเดือนที่แปดยังไม่ครบปีอ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณสวัสดิ์สุดสวย <laughs> กำลังกำลังลองใส่กระปุกโอ้สุดยอดค่ะพี่นีสุดยอดสุดยอดพี่นียายยอยปังเด้อทุกวันนี้น่ะมี เอฟ ซี มาโยนเหรียญให้ยายยอยน่ะพี่นี ยายยอยมี เอฟ ซี ขาประจำมา โยนเหรียญให้ยายยอยสบายเลยตอนนี้ <laughs> ไม่ ได้บ่นเลยมี เอฟ ซี ประจำยายยอยพี่นี <laughs> ยายยอยก็บอกว่าสวัสดีค่ะพี่นี อยากมาเล่าประสบการณ์ในการทำช่องพี่ยูว่า ตั้งแต่เริ่มแรกมันเป็นยังไงถามว่าทำสนุกไหมสนุกสนุกเนาะยายยอยเนาะ อ่าพี่นีก็สนุกมากในการทำทำคลิปทำอะไรเรามีความสุข happy ก็เลยอยากเล่าว่าตอนนี้แม่หน่อย happy ไหม happy happy ทุกวันในการทำคลิปอ่า happy ทุกวัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร <laughs> ใส่แว่นตาก่อน เดี๋ยวเขาก็เบื่อแล้วแล้วโอ๊ยไม่เบื่อหรอก เอฟ ซี ยอยน่ารัก ไม่เบื่อหรอกยอยน่ารัก เอฟ ซี ยอยมีแต่คนน่ารัก เขาไม่เบื่อหรอกอย่าได้จากคลิปบ้างโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขาก็ได้เดี๋ยวเขา ก็ให้มาจากคลิปหน่อยอ่า ตอนนี้คลิปก็ไม่ค่อยปังเท่าไหร่หรอกแต่ก็ลงอ่าเราผ่านยูทูบเบอร์แล้วเรามีหน้าที่อย่างเดียวก็คือหน้าที่ลงคลิปอ่า เราผ่านยูทูบเบอร์แล้วมีหน้าที่มาที่หนึ่งก็คือมีหน้าที่ลงคลิป ลงคลิปให้สม่ำเสมออ่า ถึงจะยอดวิวมากน้อยแค่ไหนเราก็มีหน้าที่ลงคลิปเพราะว่าเราเราได้เข้ามาอยู่วงการนี้แล้ว หน้าที่เราคือลงคลิปเนี่ยเราไม่ได้ซีเรียสกับคลิปไม่ได้ซีเรียสกับยอดวิวแล้วทุกวันนี้เพราะ ใช่ใช่ใช่อยากให้ได้คลิปปังๆ <laughs> ลงไปยายอย ลงไปเยอะๆณตอนนี้ยายอย ยายหน่อยไม่มีเวลาด้วยซ้ำว่ายอดวิวนี้ได้กี่วิวกี่วิวณทุกวันนี้นะยายอยแต่ ก่อนก่อนหน้านู้นยายหน่อยก็ยังสามารถเข้าไปดูได้เออโอ้คลิปนี้เรายอดวิวน้อยคลิปนี้เราเรายอดวิวเยอะแต่ณทุกวันนี้ไม่มีเวลาไปดู บ่มีเวลาไปเบิ่งหอดยอดวิวยายอยงานหลายๆไม่เคยลงคลิปยังค่ะ ไม่เคยมีคลิปปังอ๋อเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็มี เมื่อนี้ยายหน่อยว่ามีเวลาไปหอดหอดเบิ่งคลิปเจ้าของ ไม่มีเวลาหอดไปดูว่าวิวนี้ได้เท่าไหร่ ด้วยงานงานเยอะ แล้วเผอิญเปิดหลายช่องพี่นี <laughs> อย่าทำเด้อทุกคน <laughs> ถ้าทำได้ก็ดีไม่เป็นไรยายอยโอ้ยเหนื่อยมากไหนจะเอาไหนจะไปทำบ้านนี้ไหนจะไปลงคลิปบ้านนี้ไหนจะขึ้นไลฟ์บ้านนู้นไหนจะไปขึ้นไลฟ์บ้านนี้โอ้ยไม่มีเวลาเลยพี่นี ไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวเลยถามว่าสนุกไหมสนุก happy ไหม happy แต่ วันนี้ยังไม่ได้เข้าไปดูเลยอ่าเชื่อไหมเพื่อนๆ <laughs> ยังไม่เข้าไปดูเลยเบอร์เบอร์เหรอคะเบอร์เบอร์เหรอคะอ่า หน้าน้องหน่อยเบอร์เบอร์อ๋อพอดี พอดีอยู่ในห้องพี่นี พอดีไลฟ์สดอยู่ในห้อง ไลฟ์สดอยู่ในห้องคลื่นมันอาจจะไม่ดี น้องหน่อยเก่งมากไลฟ์สดอยู่ในห้องพี่นีคลื่นมันอาจจะไม่ดีเพราะว่าข้างนอกมันร้อนตอนนี้ดูอยู่ในห้องมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละคลื่นไม่ค่อยชัด เก่งมากพี่หน่อย <laughs> เหนื่อยเหนื่อยมากเลยยายอยตอนนี้นะเหนื่อยจริงๆ ถามว่าก็ happy ไหม happy อ่า happy ก็เลยไม่ได้มีเวลาเข้าไปดูว่าแต่ละคลิปเราได้กี่วิวกี่วิวไม่มีจริงๆพี่ดีไม่มีจริงๆอ่า ถามว่าเหนื่อยไหมบ้านหนึ่งบ้านสองอันนี้อันนี้คือตอนนี้กับเขาเรียกว่าหมกมุ่นหมกมุ่นกับบ้านสามกับบ้านสี่ตอนนี้ทำสอง บ้านไปพร้อมกัน อ่าคืออยากให้จบจบก็จะพอแค่นี้แหละไม่เอาอีกแล้วทำสี่บ้านก็พอ ถามว่า ถามว่ามีเวลาไหม แทบไม่มีเวลาเลยพี่นี งานงานบ้าน พี่อยู่ เวลาเป็นส่วนตัวนี่จะมีน้อย จะมีน้อย ทั้งวันทั้งวันติดติดโทรศัพท์มากเลยตอนนี้หลังจากทำภารกิจงาน บ้านทำภารกิจ ตอนเช้าเสร็จปุ๊บเจ็ดโมงเช้าเอาละมาเข้า มาเข้าภารกิจมาเข้าโมงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงครึ่งต้องเสร็จให้ทุกอย่างสี่ช่อง เอ้ยสามช่องสามบ้านเจ็ดโมงครึ่งนี่สามบ้านต้องเสร็จนะพี่นีคือคือโคงโคงไม่หน่อยอยากเล่าให้ฟังเจ็ดโมงครึ่ง สามบ้านไม่หน่อยต้อง เสร็จ เสร็จปุ๊บเสร็จทุกอย่างก็จะมีต่อสิบโมงสิบโมงจะไปบ้านสองอ่าสิบโมงจะไปบ้านสอง สิบโมงห้านาทีต้องเสร็จ สิบเอ็ดโมงห้านาทีคือเสร็จ ภารกิจทุกอย่างช่องพี่อยู่ ต้องเสร็จก่อนเที่ยง ต้องเสร็จก่อนเที่ยงเห็นไหมตอนนี้คือเสร็จเสร็จภารกิจอะไรทุกอย่างแล้วปุ๊บแม่หน่อยก็เลยได้ขึ้นไลฟ์สด อันนี้คือเสร็จทุกอย่างเลย เสร็จทุกอย่าง ถามว่า ได้ไหมระหว่างเราเลิกงานพี่นี ทุ่มหนึ่งพี่นีหนูจะไม่ไลฟ์สดตอนกลางคืนเลยทุ่มหนึ่ง หนูต้องมาเตรียมคลิปแล้วเตรียม คลิปสต็อกของแต่ละบ้านสามทุ่มถึงได้นอนพี่นี <laughs> เพราะว่าหนึ่งเราต้องแบ่งเวลา เราต้องแบ่งเวลาถ้าไม่แบ่งเวลาไม่ได้พี่นี ระบบรวนเลยลงคลิปไม่ทัน หนูก็เลยมีที่มาของว่ามีคลิปในสต็อก หนูจะไม่มีคลิปหน้างานน้อยนักหนูจะมีคลิปหน้างานหนูจะมีคลิปในสต็อกค่ะพี่นี ก็เลยเป็น ก็เลยถามว่าดีไหมก็ดีคือแบ่งเวลาแบ่งเวลาได้ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย แบ่งเวลาได้อืม หนูก็เลยหนูมีหน้าที่ลงตอนเช้าปุ๊บอ่าหนูมีหน้าที่ลงตอนเช้าคือทุกอย่างจะเสร็จภารกิจก่อนเที่ยง ถ้าเราไม่เสร็จก่อนเที่ยงทั้งวันเราไม่ได้ทำอะไรเลย แต่หนูจะลงแค่เก้าโมงห้านาทีแค่นั้นเก้าโมงถึงห้านาทีหนูจะลงแค่นั้นอ่าจะไม่เบียดบังงานอะไรจะไม่เบียดบังงานราชการจะไม่เบียดบังงานบ้านเพราะลงแค่ห้านาทีก็พอ เพราะว่าหนูมีคลิปในสต็อกโอเคก็เลยถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย ถามว่าสนุกไหมสนุก ถามว่าจะเปิดอีกช่องไหมไม่เอาแค่สี่ช่องพอพี่นี <laughs> เอาแค่สี่ช่องก็พอแล้ว <laughs> ไม่เอาอีกแล้ว <laughs> หูจำว่าคำว่าตกขมะ <laughs> ที่ได้ทำก็คือตกขมะ <laughs> โอ้ยเมื่อยอีหลีเลยตกขมะ ตกขมะค่ะเพื่อนๆไม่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 ได้คิดว่าคิดว่าจะตัวเองจะมาเปิดหลายช่องขนาดนี้ พี่นีหนูไม่ขึ้นนานนี่พี่นี หนูวันนี้หนูจะขึ้นแค่สิบนาที อ่าอ่า <laughs> เหนื่อยแต่ก็ภูมิใจน้องหน่อยใช่ค่ะก็ภูมิใจก็ภูมิใจแค่พี่นีทำไมถึงภูมิใจพี่นีมันได้ไงพี่นี พี่นีจะเล่าให้ฟังทำไมหนูถึงทำมันได้ มันได้หนูก็เลยทำหนูเสียดาย หนูเสียดายมันได้เหรอพี่นีหนูเสียดายหนูก็เลยทำเขาเอิ้นว่าอุตสาหเหตุเอาเพราะว่ามันได้ อ่า มันก็พอได้อยู่พี่นีหนูก็เลยต้องทำอ่าหนูก็เลยต้องทำ มันพอได้อยู่ทุกคนเชื่อว่าสองบ้านนะทุกคนสองบ้านใช้ essence ตัวเดียวกัน ถ้าอีกบ้านหนึ่งเราได้ห้าได้ห้าสิบเหรียญเนาะ อีกบ้านหนึ่งได้ห้าสิบเหรียญก็จะมารวมกันพี่นี ก็เข้า essence เราก็ได้อันนี้คือข้อดี ข้อดีของสองบ้านใช้ essence ตัวเดียวกัน บ้านหนึ่งก็ได้ห้าสิบเหรียญบ้านสองก็ได้ห้าสิบเหรียญก็ได้ละร้อยหนึ่งเราก็จะได้เงินทุกทุกเดือน มันดีตรงนี้ค่ะพี่นีเนี่ยคือข้อดีตอนนี้หนูก็หนูก็ได้อยู่ หนูก็ได้อยู่ก็ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วก็ ก็ดันเดือนนี้อยากได้สามร้อยจะถึงไหม <laughs> พี่นีเดือนนี้อยากได้สามร้อยจะถึงไหมแต่ได้สองร้อยแล้วเดือนนี้ <laughs> สิดันเอาฮอดสามร้อยผมได้พลมมาก <laughs> สิได้บ่ <laughs> คือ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  ก็พยายามพี่นีหนูหนูก็พยายามทุกอย่างพยายามเพื่ออยากจะให้ได้มาอยากก็พยายามทุกอย่างให้ผลประกอบการตัวเองดีขึ้น พยายาม <laughs> ก็เลยบอกว่าเอาหวังนิดๆหวังนิดๆอยากได้สามร้อยแต่สองร้อยได้แล้วพี่นี <laughs> หวังนิดๆว่าจะได้ไหม <laughs> ขอให้ได้สาธุพี่นีขอบคุณค่ะหวังนิดๆ <laughs> วันนี้วันที่ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ไหมแค่นั้นแหละคิดว่าโอกาสได้หรือก็ยากอยู่เพราะว่าเพิ่งได้สองร้อยเองอืม ถ้าถ้าปกติได้สองร้อยห้าสิบนี่คือได้ระหว่างนี้ไปถึงห้าสิบถึงสิ้นเดือนก็คือได้อันนี้เพิ่งจะได้สองร้อยแต่ก็หวังหวังนิดๆ <laughs> ก็ไม่เป็นไรเออ หวังนิดๆเอาขอบคุณค่ะพี่นีขอบคุณได้หลายเด้อค่ะพี่นีหนูจะลงไลฟ์สดเลยเด้หนูไม่ไลฟ์นานหนูไลฟ์แค่สิบนาทีขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะพี่นีขอบคุณยายดอยขอทุกคนปังๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ